แบบนี้แหละค่ะหมายจับไม่ก็คดีไม่ก็จับเข้าคุก
เพจ Facebook ของทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันรวมถึงเพจของแบมอรวรรณเพจทะลุแก๊สพากันกระพือข่าวปลุกสาวก3นิ้วกันใหญ่เลยค่ะโดยระบุว่าในวันพรุ่งนี้เวลา 9 นาฬิกาณ ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจตุจักรร่วมใส่ชุดดำให้กำลังใจทานตะวันตัวตุลานนท์ซึ่งจะต้องมาศาลเพื่อไต่สวนในคดีละเมิดอำนาจศาลเยาวชนจากการที่ผู้อำนวยการศาลเยาวชนกล่าวหาว่าทานตะวันและเพื่อนๆละเมิดอำนาจศาลซึ่งในคดีละเมิดอำนาจศาลก่อนหน้านี้ศาลเยาวชนได้มีคำพิพากษาจำคุกเพื่อนอีกคนไปแล้ว15 วันไม่ว่าตะวันจะได้มาหรือศาลจะไม่ให้มาเราจะพาจิตใจของตะวันและแฟรงค์ไปกับเรา #ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมซึ่งหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสารพัดรูปแบบเลยเช่นใส่ชุดดำคือให้กำลังใจหรอ ถ้าพาจิตใจไปวิญญาณต้องออกจากร่างแล้วนะคะอดข้าวจนถึงขั้นนั้นแล้วหรือดีใจด้วยที่ประสบความสำเร็จถึงขั้นนั้น ออกมาสิกฐินเพียบ สำหรับคดีนี้เหตุเกิดเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 66 ผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 4 คนประกอบด้วยตะวันแบมสายน้ำและวอนจากการตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่ที่พยายามจะนำตัววอนไปที่ห้องพิจารณาคดีเพื่อไต่สวนในคดีละเมิดอำนาจศาลอีกคดีหนึ่ง ถามว่าพรุ่งนี้ตะวันจะไปขึ้นศาลไหวหรือไม่เพราะอดข้าวประท้วงมานานเกือบ1 เดือนแล้วโดยเพจ Facebook ของตะวันได้อัปเดตอาการล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาว่าคืนที่ผ่านมาตะวันนอนไม่ได้เลยทั้งคืนต้องลุกขึ้นมานั่งเมื่อวานนี้อ้วกทั้งคืนตะวันกินยาแก้อาเจียนแต่กินแล้วก็อ้วกหมอจึงต้องฉีดยาแก้อาเจียนทางเส้นเลือดแต่ยังมีอาการผะอืดผะอมตลอดเวลาต้องลุกขึ้นมานั่งพิงไม่สามารถนอนได้เหนื่อยหายใจลำบากไม่มีแรงพูดเลยพูดเสียงเบามากตะวันเหนื่อยมากๆตะวันทำได้แค่นั่งฟังที่พ่อแม่พูดทราบถึงที่บรรดาผู้ใหญ่อาจารย์มายื่นคำแถลงก็น้ำตาไหลขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณอาจารย์สศิวรักษ์พี่อธิกิจอาจารย์สุชาติอาจารย์ชาญวิทย์ที่เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับหนูและแฟรงค์มันไม่ยุติธรรมและประเทศนี้ต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมซึ่งหลังจากทราบคำสั่งศาลว่าไม่ให้ประกันตะวันบอกว่าหมดคำจะพูดขณะที่ในวันนี้เองแนวร่วม3นิ้วนำโดยนางทิชา ณ นครผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกาญจนาภิเษกเดินทางมาพร้อมกับนายสมหมายตัวตุลานนท์พ่อของตะวันนายเอกชัยหงส์กังวานแบมอรวรรณสายน้ำนพสินเดินทางมาเพื่อยื่นคำแถลงขอให้ศาลพิจารณาไม่รับฝากขังตะวันและแฟรงค์
ตะวันของแฟรงค์รวมถึงบุ้งเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวของเขาเอง แต่เขากำลังตั้งคำถามกับระบบที่มันเกิดก่อนเขาอีกแล้ววันนี้เขาเป็นแค่เด็กที่เกิดตามหลังมาเท่านั้นและเขาก็สงสัยกับระบบแบบนี้ ซึ่งคำถามนี้เป็นคำถามที่ใหญ่มากและมันก็ตบหน้าพวกเราซึ่งเกิดก่อนว่าเรา ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย นะคะจนกระทั่งมีคนจำนวนหนึ่ง ต้องจ่ายแพง เพื่อสิทธิและเสรีภาพซึ่งทั้งหมดนี้อาจจะรวมถึงเจ้าหน้าที่ศาลหลายคนที่เป็นรปภ.เป็นใครต่อใครที่ยืนคุมพวกเราอยู่แถวนี้ นะคะเขาก็ต้องรู้ว่าระบบยุติธรรมในประเทศไทยเรา มันกำลังเดินเข้าสู่วิกฤตศรัทธาดังนั้นการต่อสู้ของแบม ของเด็กๆทั้งหมดทะลุวังรวมถึงที่เป็นวิกฤตอยู่ตอนนี้ก็คือตะวันแฟรงค์และก็บุ้งเป็นเรื่องที่พวกเราที่เป็นคนข้างนอกที่อยู่กับเสรีภาพต้องไม่อยู่เฉยๆเพราะว่าเขาไม่ได้สู้เพื่อตัวของเขาเอง และถ้าคุณคิดว่าการอดอาหารเป็นการตัดสินใจของเด็ก3คนเอง และถ้าคุณคิดว่าคุณอยากสาปแช่งเด็ก3คนนั้นให้ตายไปซะให้ติดคุกไปเลยและถ้าคุณรู้สึกเกลี้ยวกล่อมเนาะกับการอวดดีการท้าทายอำนาจรัฐของเด็กทั้ง3คนนั้น เราก็อยากบอกกับคุณว่าคุณกำลังลดทอนคุณค่าทั้งกฎหมายทั้งรัฐธรรมนูญของประเทศนี้ ใครจะไปรู้บ้างว่าสักวันหนึ่งถ้ากฎหมายนี้ระบบนี้ไม่ถูกออกแบบมาอย่างดีพอชะตากรรมนั้นอาจจะเป็นของลูกหลานคุณของคนที่คุณรัก เพราะเด็กสมัยใหม่เขาไม่ได้ดาวน์โหลดความรู้ของเขา จากห้องเรียนจากหอสมุดแห่งชาติแต่เขาดาวน์โหลดความรู้ของเขาจากโลกใบนี้ทั้งใบ เขาอาจจะไม่เหมือนกับเราในวันที่เป็นเด็กแม้จะเคลื่อนไหวเหมือนกันซึ่งสักวันหนึ่งอาจจะเป็นลูกหลานของพวกคุณก็ได้ที่เจอกับกฎหมายที่มันไม่เป็นธรรม
ต่อมาในช่วงบ่ายศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าในการไต่สวนคำร้องขอฝากขังผลัดที่ 4 ศาลมีคำสั่งกำชับให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดการสอบสวนให้แล้วเสร็จในการฝากขังครั้งนี้แม้ผู้ต้องหาทั้งสองมีอาการวิกฤตตามที่ผู้ร้องอ้างแต่เมื่อผู้ต้องหาทั้งสองอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเชื่อว่าผู้ต้องหาจะไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตจึงไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมส่งผลให้ตะวันและแฟรงค์ยังคงต้องถูกคุมขังตัวต่อไปงานนี้ทำเอาผิดหวังกลับบ้านไปตามๆกันอย่างไรก็ตามคงต้องรอดูว่าในวันพรุ่งนี้ศาลเยาวชนจะเบิกตัวตะวันไปขึ้นศาลด้วยตัวเองหรือไม่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ